วัสดีค่ะ ต้านะคะเป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทบ้านป้า 2020 จำกัดนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีร้านอาหารบ้านป้าสาขาสกลนคร สาขานครพนม ที่จะเข้ามาหานักลงทุนในครั้งนี้ก็คือจะเป็นร้านสุนทรวิจิตรคาเฟ่แอนด์บาร์ค่ะ ขอนักลงทุนผ่านดีลนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แบ่งออกเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ อยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านนะคะ ในการตกแต่งนะคะ ทุนหมุนเวียนในกิจการนะคะ 500,000 บาทนะคะ ที่เหลือก็คือจะการจัดตกแต่งภายใน
เงินปันผลที่คุณได้รับนะครับผมต้องรอสาขา3เสร็จก่อนไหม
หลังจากที่นักลงทุนลงทุนมาเดือนนี้นะคะ ก็เดือนถัดไปเราก็จะใช้กำไรผลประกอบการของร้านบ้านป้าสาขาสกลนครแล้วก็นครพนมคืนให้กับนักลงทุนค่ะ ตอนนี้สาขาสกลนครเติบโตอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาท แล้วก็สาขานครพนมรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งค่ะ ขอเชิญชวนนักลงทุนแล้วก็ฝากถึงนักลงทุนนะคะว่าโอกาสที่จะสร้างเม็ดเงิน มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่มากขึ้นณวันนี้ถ้าเราได้ทำธุรกิจก่อนก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราก้าวชนะคู่แข่งอื่นๆนะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องของร้านอาหาร สามารถที่จะเข้ามาร่วมลงทุนกับร้านบ้านป้าได้เลยค่ะ